มื้อนี้เฮาสิลาบปลาตองใหญ่นะคะปลาตองกรายคุณยายเพิ่นกำลังขูด อันนี้เนื้อปลาตอง2 โลค่ะ ตัวนี้ กำลังจะลาบสิลาบ ข้างในมันไหนเอาไว้คุณยาย ขูดเอาเนื้อมันค่ะ ขูดเอาแต่เนื้อมัน ข่าตะไคร้ เอา ซอยข่ากับใบมะกรูดใส่สิตำ เนื้อมันกัดขูดออก กระสิลาบประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ถ้าตำได้ก็เต็มครกเลยล่ะค่ะ ครกใหญ่ๆ ใส่เครื่องให้มันหอมๆมาตำมาตำยิ่งชอบ
สิตำให้
เอาลงเรื่อยนะ
อะไรเอานี่ให้มันแหลกเลย
ไม่แลกก็ได้
เหรอ
แล้วก็ถ้าตำแก ถ้าตำนะ
นะ
ดุมัน เนื้อมันขูดออกกับปลา2 โลได้อยู่ได้โลกว่านี่แหละเนื้อมันลงแล้วก็จะใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วเราคั่วเองนะคะ ข้าวคั่วข้าวเหนียว คั่วแล้วก็มาบด
อะไร
น้ำผงเอลซ่า ก็กำลังจะลงมาเอาสองบ่วงเลยเด้อ
สองบ่วง
สำนี่บริพอแล้ว โอ้ยายนี่ขี้ที่เว้ย
ก็ได้กี่ที่แล้ว
บแซ่บเติมใหม่
แล้วก็ตื้อให้
เอาตำตำตำ
เหนียวโคตรเลยทีเนี้ย
ถ้าตำได้นี่มันฟูมากเลยนะเนื้อมันเด้งมาก พริกขั่วข้าวคั่ว เกลือ ผงชูรสลงไปเริ่มตำยากแล้วค่ะมันเหนียว โอ้สองมือด้วยค่ะกำสองมือตำอีก เนื้อนี่ฟูขนาดเหรอคะ
โอ้ยจะหากินเด้อ
เอา
ใส่น้ำหน่อยนึงได้ปะ
ยังสักหน่อยสักหน่อย
เพิ่นต้องให้ได้เพิ่นเตอร์
พี่เห็นนะบางคนเขาบดเอา เขาใส่เครื่องบดเหนียวเหมือนกัน แต่เฮาภาษาพื้นบ้านเฮานี่ตำค่ะ ลาบปลาตองกายเฮา น้ำต้มมันเลยค่ะ ต้มพวกหัวพวกกระดูก ใส่น้ำปลาแดกค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ปรุงน้ำลงไปปลาร้าล่ะค่ะ ที่สำคัญปลาแดก ขูดเอาแต่เนื้อมันส่วนหัวส่วนกระดูกน่ะต้ม
อันนี้ละศีรษะหอมมันเนี่ย
<laughs> ช่วงนี้ผักหลายหลายพี่น้องไงบ่ต้องซื้อก็ได้ผัก ในสวนน่ะเต็มนึง ยังบ่ได้ย่างตั้งแต่มายังบ่ได้ย่างไปเบิ่งเลย
ผักกาดขาว
ซื้อนี่แล้วลูกเอาไปหมูมันกิน
นานแล้วก็ยังบ่อันนั้นได้ตำคักๆตำให้
การตึกกันนั่งบ่ได้
ตามทานน้ำเย็นก่อน
มัน จนกว่าน้ำมันสิเย็น
สามมื้อตำนี่ละถ้าน้ำบ่เย็น
อันนี้ล่ะปลาตองกายอีหลีตัวนี้2 โล เพราะว่ามันเป็นมีจุดใช่ไหม3 จุด แล้วปลาฉลาดคือปลาอย่างสิตัวเอา
มันก็เหมือนกันอะตัวมันเหมือน
ปลาตองธรรมดาจะปลาสลัดกัน อันนี้ก็เอิ้นปลากาย
เราละตื่มคำว่าปลาตองกรายลง
อืม
ปลาตองกรายกรายเป็นอะไรอ้าวมันทอดเสร็จแล้วเหรอ ปลาเอ็มทอดได้กิน
เอาน้ำลงไปแล้ว
สิได้ว่า
น้ำปลาร้าต้มสุก
อัน
กว่าจะได้กินบอกง่ายนะคะ ไม่ง่ายเลย ไม่ค่อยลาบเนี่ยบ่ได้กินแท้ๆ
กูมา
มันสิเหนียวค่ะขนาด
เหนียวเลยป่านี่ ผักก็
เหนียวค่ะขนาดค่ะ เหนีย
มันก็ต้องมาสบอยดอกไป
ว หอมยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
โย
ยังไม่ได้ใส่หอม แล้วก็สิแบบนี้แหละใส่เติมน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็คน ไปเรื่อยๆสิเต็มครกพุ่นละบัดนี้ โอ้ยวินหัวดิ เป็นมุนครกอยู่ เพิ่มข้าวคั่วอีก
ถุงนึงเอามาปาดกินลองมาปาดนู้น แซ่บ ก็ ไอ้เมื่อกับบักห้าแล้วก็ให้ตะบูกูก็จะโลกก็ไปนอนอยู่เฉยๆ
มีเสียงแทรกซ้อนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปแล้วค่ะ
นั่นได้ ซื้อในโทรศัพท์ เออได้900
ใส่หอมลงไปแล
มีคนขายอยู่ข้างเฮือนกัน้
ว
ลูกจ้ะ เออหอมเด้
เหนียวคักขนาดเลย
บ่พันเห็นบักบี้
ฮะ
บ่พัน
เพิ่มหอมอีกจักหน่อย กิน ผู้กินดิบก็มี ผู้สิคั่วบ่กินดิบก็สิคั่วเอาค่ะพี่น้อง
โก้มานี่
จะคั่วให้มันสุกกินดิบจักถ้วยนึง
ถ้าเราทำเป็นมันก็ต้องทำทุกอย่างใช่ไหม
จะเหนียวแบบนี้แหละค่ะ มาเด้อจ้าที่เหลือยังคั่วอยู่บางผักกินเฮาดู ผักกระเดา ถั่วพูมะเขือ มะแตงอันนี้ก็พักเป็นสวนเลยค่ะ
ส้มผักเสี้ยนกินได้อยู่บ่
กินได้มันเป็นแล้วสมผักเสียนก็มาโลด เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนของมันสุกมาตัวสุกกำลังคั่วอยู่ค่ะ
ย่างงานมาอีก
แตงแคนตาลูป
ไปนอนอยู่ในนี้
อร่อยอร่อย
ไป
อันนี้เป็นแตง
หวาน
อ่ะบักอันนี้ไปนอนของมึงพุ่น
หวาน
ปลาเพิ่นปาดมาหวาน
โย่
กูไปเก็บผัก
เดี๋ยวทานตัวหัวซุกจังสิถ่ายให้เบิ่งอีก
นอนลง
กูไปเก็บผัก
อันนี้แบบสุกเด้อค่ะแบบดิบ
มันนะมันเลยแซ่บ
แบบสุก ผักกินกันหลายเหลือเกิน อันนี้เป็นสวนเลยค่ะผักยกสวนมา
เอาในสวนมา
อันนี้น้ำต้ม ต้มหัวต้มอันนั้นมัน
น้ำซุป
น้ำซุป แซ่บๆอร่อยอร่อยค่ะ ลาบปลาตองกรายของเรา
มาพี่เดตี้ออกเก้าอี้มา
มาแซ่บน้ำกันด้วยค่ะสุขุสุคนกินหลายคน
ไปนั่งทางตะลึงก็ได้